สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับเทนรีวิวนะครับวันนี้จะมารีวิวตัว SSD นะครับจากทาง WD นะครับผมก่อนนี้จะมาเป็น SN50 นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัว SSD ราคาประหยัดนะครับซึ่งอยู่ในตัว Blue นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับซึ่งได้เทคโนโลยีมาจากตอนที่ WD เนี่ยไปซื้อกับ SanDisk นะครับผมซึ่งก็ได้เจ้าตัว SSD ตัวนี้มานะครับซึ่งตัว SSD ตัวนี้เนี่ยนะครับตัวความเร็วเนี่ยทำได้ถึง 2400 Mbps เลยนะครับผมซึ่งความเร็วตัวนี้เนี่ยนะครับถือว่าสูงแล้วนะครับสำหรับตัว SSD นะครับซึ่งตัวซีรีส์นี้เนี่ยความเด่นคือมันลดราคาบ่อยมากนะครับแล้วก็ราคาถูกมากนั่นเองนะครับนี่คือ1เทราไบต์นะครับถ้าราคาอยู่ในตลาดเนี่ยก็จะประมาณ 2,400 ประมาณนี้นะครับผมซึ่งราคาดีมากนะครับผม
ครับผมตอนนี้เราก็ได้ test ตัวผล test เนี่ยนะครับกับเจ้าตัวโปรแกรมแล้วนะครับซึ่งความเร็วนะครับก็ตามหน้ากล่องนะครับผม ให้เราเช็คในการที่จะ copy ไฟล์นะครับซึ่งนี้เราก๊อปจาก SSD มา SSD นะครับผม มานะครับซึ่งอันนี้เป็นไฟล์วิดีโอนะครับก็อยู่ที่ประมาณ30กิกกว่า SSD ตัวนี้นะครับผมยังเป็นตัว NVMe ด้วยนะครับผม นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียวเองนะครับ30กว่ากิกนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปเลยครับ
สำหรับผล test เราเห็นไปแล้วนะครับผมสำหรับตัว SSD ตัวนี้นะครับผมซึ่ง SSD ตัวนี้เนี่ยนะครับเหมาะใครบ้างนะครับ เหมาะกับทุกคนเลยนะครับเพราะว่าด้วยราคาที่ถูกมากนะครับผมแล้วก็ความจุเนี่ยมีตั้งแต่ 250 500 แล้วก็1เทราไบต์นะครับผมซึ่งตัวราคาเนี่ยนะครับ500กิกเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณพันต้นๆเองนะครับถ้ามีลดราคาเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัว1เทราไบต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆเองเท่านั้นนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยถือว่าถูกมากแถมลดกันประจำด้วยนะครับสำหรับ SSD ตัวนี้เนี่ยนะครับซึ่ง SSD ตัวนี้เนี่ย 2,400 ความเร็วเนี่ยถือว่าได้แล้วนะครับเพราะว่าสามารถใช้ตัดต่อวิดีโอนะครับทำรูปแต่งรูป Lightroom นะครับผมเล่นเกมลง Windows ลงโปรแกรมได้หมดเลยนะครับผมในตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้เปิดระดับที่แบบว่าตัดต่อระดับ 4K หรือว่าไฟล์ภาพที่เป็นจากกล้อง Medium Format เนี่ยนะครับก็สามารถจะตัดต่อทำงานได้เต็มที่เลยนะครับกับเจ้าตัว SSD ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเกม Triple A หรือว่าเกมไหนๆเนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับและแถมราคาถูกอย่างนี้เนี่ยสุดยอดมากๆแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง WD Thailand นะครับที่ส่งเจ้าตัว SSD ตัวนี้มาให้เรารีวิวนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไปกับผมนะครับผมเทนกับรีวิวแล้วผมสวัสดีครับ